เพลี้ยแมลงหวี่ขาวนะ ซองนี้นะ เจซีต้าจากหลุยทอง ลูกค้ารีวิวให้ว่าได้ผลล้านเปอร์เซ็นต์นะ ขอบคุณมากเลยค่ะลูกค้านะ ซองนี้ค่ะ เจซีต้าลูกค้าราคาคือดีมากนะ คุ้มค่าเหมือนกันค่ะ ชื่อสารว่าอะซีทามิพริดนะ คือยากลุ่ม 4A ค่ะ เป็นยาพื้นทั่วไปเนาะที่จะค่อนข้างครอบคลุมเรื่องเพลี้ยแมลงหวี่ขาวนะ แถมพวกบัว ด้วงหมัดผัก หนอนชอนใบนะ ซองนี้นะลูกค้าก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ ตัวสารนะลูกค้าเขาจะออกฤทธิ์ดูดซึมค่ะ แล้วก็สามารถที่จะดูดซึมนะลุกผ่านใบได้ดีนะซองนี้เลยค่ะ เช่นลูกค้าเนี่ยถ้าฉีดลงบนใบนะ เขาสามารถซึมผ่านมายังใต้ใบนะได้เหมือนกันนะซองนี้นะคะ เก่งเรื่องพวกเพลี้ยแมลงหวี่ขาว แมลงบัว ด้วงหมัดผัก หนอนชอนใบนะซองนี้นะลูกค้าก็สามารถใช้งานได้หมดเนาะทุกพืช ทุกช่วงแล้วก็สามารถที่จะฉีดผ่านดอกไม้ได้เหมือนกันนะซองนี้ได้เลยค่ะ1ซอง100 กรัมนะ ต่อน้ำ100 ลิตรนะลูกค้าได้ประมาณ2ไร่นะ ตอบให้นะผมได้เลยค่ะลูกค้าพร้อมส่งอยู่ค่ะ